สวัสดีนะทุกๆท่าน เรื่องเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า
ได้ผลคนละอย่าง เรื่องก็มีอยู่ว่า ในเมืองพาราณสี มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ในวิชาตรวจดม เพียงแค่ดมด้วยจมูกเท่านั้น ก็สามารถชี้ลักษณะดีชั่วของดาบได้ พราหมณ์ผู้นี้ได้เข้ารับราชการในตำแหน่งพนักงานตรวจดาบของพระเจ้าพรหมทัตแห่งกรุงพาราณสี มีหน้าที่ตรวจดาบผู้ที่นำมาถวาย วันเวลาผ่านไป เขาก็เกิดสันดานโลภขึ้น การตรวจดาบที่เคยใช้ความเชี่ยวชาญในเชิงวิชาก็หมดไป เปลี่ยนเป็นการดมซึ่งอยู่ในอำนาจของสินบน คือถ้าช่างดาบพวกใดให้สินบน เขาก็ดมดาบว่าดีไปหมด แต่ถ้าพวกใดไม่ให้สินบนแก่เขา เขาดมดาบของคนพวกนั้น แล้วก็จะบอกว่า ดาบเล่มนี้ไม่ดี เป็นที่อัปลักษณ์ ก็เลยเป็นอันว่า ความเชี่ยวชาญในวิชาตรวจดาบของเขานี้ ไม่ได้นำมาใช้เอาเสียเลย ในเวลาต่อมาก็มีช่างดาบฝีมือเยี่ยมผู้หนึ่ง เป็นคนที่อยู่ในจำพวกที่จะไม่ยอมเสียสินบน เมื่อเขานำดาบไปเข้าถวายพระราชา ก็ถูกพราหมณ์คนนี้ ติว่าดาบของเขาอัปลักษณ์ เป็นดาบที่ไม่ดี ไม่ควรจะซื้อเอาไว้ในราชการ ช่างดาบผู้นั้นจึงผูกใจเจ็บกับพราหมณ์ผู้นี้ เขาคอยจะคิดหาทางแก้ลำแก้แค้นอยู่เสมอ ครั้นแล้วเขาก็คิดอุบายได้อย่างหนึ่ง จึงนำเอาพริกมาป่นจนละเอียดเป็นละออง แล้วก็ใส่ไว้ในฝักดาบ จากนั้นก็สอดดาบเข้าไป แล้วก็นำไปถวายพระราชาอีกครั้งหนึ่ง พระราชาก็มีรับสั่งให้พราหมณ์ตรวจตามหน้าที่ พราหมณ์ผู้นั้นก็ชักดาบออกมาดมที่คมดาบ ทันใดนั้น ละอองของพริกป่นก็ฟุ้งเข้าจมูกเขา จนทนไม่ไหว ก็เลยจามรดไปที่คมดาบ ดาบคมเล่มนั้นก็เลยบาดจมูกของเขาขาดไป เป็นที่สมใจของช่างดาบผู้นั้นเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้าพรหมทัตก็เลยตรัสสั่งเรียกหมอให้มาทำการเยียวยา เมื่อแผลหายดีแล้ว ก็มีรับสั่งให้ทำจมูกเทียมที่ทำด้วยครั่ง ให้ติดแทนจมูกที่ขาดไปของพราหมณ์ อันพระเจ้าพรหมทัตนั้น ท่านไม่มีพระราชบุตรที่จะมาสืบสันตติวงศ์ มีแต่พระราชธิดา จึงทรงเลี้ยงพระราชภคินัยไว้องค์หนึ่ง ซึ่งพระราชภคินัยนี้ก็คือหลานของพระองค์ เพื่อที่จะได้รับพระราชสมบัติสืบไป พระองค์ทรงเลี้ยงพระราชธิดาและพระราชภคินัยร่วมกัน ทั้งสองก็เลยต่างมีปฏิพัทธ์ในซึ่งกันและกัน พระเจ้าพรหมทัตแม้จะทรงทราบ แต่ก็มิได้ทรงกีดกันประการใด เพราะพระองค์ทรงตั้งพระทัยไว้แล้วว่า จะให้เจ้าชายครองราชสมบัติแทนพระองค์ และให้เจ้าหญิงอภิเษกกับเจ้าชาย ครั้นต่อมา พระองค์กลับทรงพระราชดำริใหม่ว่า เจ้าชายเป็นหลานของเรา เจ้าหญิงก็เป็นลูกของเรา ถ้าจะให้อภิเษกกัน ก็จะไม่มีผลงอกเงยขึ้นมาแต่อย่างใด เป็นการแต่งการภายในวงศาคณาญาติเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราแยกเขาทั้งสองออกจากกันเสีย โดยไปขอราชธิดาจากเมืองอื่น ให้มาแต่งกับหลานของเรา และยกลูกสาวของเรา ไปให้แก่พระราชาเมืองอื่นไป ถ้าเป็นเช่นนี้ วงญาติของเราก็จะแผ่กว้างออกไป และเราก็จะได้ครองนครทั้งสอง คือนครของหลานสะใภ้ และนครของลูกเขย ก็จะเป็นผลดีในการแผ่อำนาจของเราออกไป พระองค์จึงทรงแยกเจ้าหญิงกับเจ้าชายเสียไปคนละแห่ง ขณะนั้นเจ้าหญิงกับเจ้าชายมีความรักกันอย่างดูดดื่ม เมื่อถูกพรากจากกันเช่นนี้ เจ้าชายทรงกลุ้มพระทัยหนัก พยายามคิดหาช่องทางที่จะลักพาพระราชธิดามาร่วมประทับกับพระองค์ให้จงได้ ในที่สุด พระองค์ก็นึกถึงนางแม่มดคนสำคัญของเมืองขึ้นมาได้ จึงได้มีรับสั่งให้คนไปตามมาเฝ้า แล้วก็ประทานสิ่งของมีค่าให้กับนางแม่มด นางแม่มดจึงทูลถามว่า พระองค์มีพระประสงค์จะใช้หม่อมฉันให้กระทำกิจการสิ่งใดเพคะ เจ้าชายก็ตรัสตอบว่า ในตอนนี้ฉันมีทุกข์หนัก ความทุกข์นี้เห็นมีแต่ท่านเท่านั้น ที่จะช่วยข้าได้ นางแม่มดก็ทูลถามว่า แล้วจะให้หม่อมฉันช่วยอะไรเพคะ เจ้าชายทรงตรัสตอบมาว่า ฉันรักอยู่กับพระราชธิดาของเสด็จลุง จนไม่สามารถจะอยู่ห่างกันได้ ถ้ากายกับใจของฉันไม่ได้อยู่รวมกันกับพระธิดา แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ไปได้อย่างไร และฉันก็คิดว่าพระราชธิดาก็คิดเชกเช่นเดียวกับฉัน พระราชธิดาคือดวงใจฉัน เมื่อมีการพรากดวงใจของฉันออกไปแล้ว ฉันก็ยากที่จะมีชีวิตอยู่ ฉันมองไม่เห็นใครที่จะช่วยฉันได้ นอกจากท่านเพียงผู้เดียว โดยสิ่งที่จะขอให้ท่านช่วยนั้น ก็คือขอให้ท่านช่วยอ้างเหตุอะไรก็ได้ ทูลกับเสด็จลุง ให้พาพระราชธิดาออกจากพระตำหนัก แล้วให้ออกไปภายนอกพระนครเพียงเท่านี้แหละ นอกจากนั้น นอกนั้นเป็นหน้าที่ของฉันจะจัดการเอง นางแม่มดฟังแล้วก็ตรึกตรองอยู่สักครู่ แล้วจึงทูลว่า ถ้าให้หม่อมฉันทำเพียงเท่านี้ ก็จะเป็นไรไปเพคะ โปรดสบายพระทัยเถิด หม่อมฉันจะจัดการให้สมพระประสงค์โดยเร็ว ส่วนการกำหนดวันที่แน่นอน หม่อมฉันจะกราบทูลให้ในภายหลังนะเพคะ แล้วนางแม่มดก็ทูลลาเจ้าชาย ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตทันที เมื่อนางแม่มดได้พบกับพระเจ้าพรหมทัตแล้ว ก็ได้ทูลกับพระองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ เกล้ากระหม่อมฉันพิเคราะห์ดูแล้ว เห็นว่ากาลกินีกำลังกุมพระราชธิดาอยู่ เกล้ากระหม่อมเห็นควรว่า ควรจะจัดประกอบพิธีขับกาลกินีเสียโดยเร็ว เพื่อความสวัสดีมงคลแก่พระราชธิดา พระเจ้าพรหมทัตจึงตรัสว่า แล้วจะต้องทำอย่างไรบ้าง ขอให้ท่านช่วยจัดทำตามพิธีด้วยเถิด นางแม่มดจึงกราบทูลว่า เกล้ากระหม่อมฉัน ขอพาพระราชธิดาขึ้นสู่พระราชยาน พร้อมด้วยขบวนโยธาคุ้มกัน ไปสู่ป่าช้าผีดิบ ในเวลาราตรีกาลที่ป่าช้านั้น เกล้ากระหม่อมฉันจะได้เตรียมพิธีมณฑลเอาไว้ โดยมีเตียงใหญ่สำหรับวางซากศพคลุมผ้าขาว เมื่อพระราชธิดาไปถึงแล้ว ก็ให้วางตั่งคล่อมร่างของอมนุษย์ แล้วให้พระราชธิดาประทับเหนือตั่ง สงสนานน้ำหอมร้อยห้าสิบหม้อ เพื่อให้ตัวกาลกินีมันลอยออกไปจากพระวรกาย เสร็จแล้วก็พาพระราชธิดากลับคืนมาสู่พระตำหนักในตามเดิมเพคะ พระเจ้าพรหมทัตก็ตรัสว่า ดีแล้ว ขอให้ท่านรีบไปดำเนินการเถิด นางแม่มดกราบทูลกำหนดนัดวันเป็นที่แน่นอนแล้ว ก็กราบทูลลาไปเฝ้าพระราชธิดา ซึ่งกำลังทรงมีทุกข์หนักไม่แพ้เจ้าชาย นางแม่มดทูลพระราชธิดาให้ทรงทราบอุบาย และกำหนดนัดหมายแน่นอนแล้ว ก็กลับไปเฝ้าเจ้าชาย แล้วกราบทูลว่า สำเร็จแล้วเพคะ แล้วก็เล่าเรื่องที่กราบทูลแด่พระราชา พร้อมทั้งกำหนดวันที่จะพาพระราชธิดาออกไปสู่ป่าช้าผีดิบ และทูลแนะนำเจ้าชายต่อว่า ในวันนั้น พระองค์พร้อมด้วยบริวาร จงเสด็จไปที่ป่าช้าผีดิบก่อน โดยนำรถไปซุ่มรออยู่ที่ประตูป่าช้าด้านหนึ่ง ให้คนที่ไปด้วยหลบซุ่มอยู่ในป่าช้า แล้วพระองค์เองทรงปลอมร่างเป็นอมนุษย์ นอนคลุมผ้าอยู่บนเตียงพิธี โปรดทรงถือพริกป่นไปด้วยสักหน่อยหนึ่ง หม่อมฉันไปถึงที่นั่นแล้ว ก็จะวางเตียงคร่อมพระองค์ แล้วอุ้มพระราชธิดาขึ้นประทับ แล้วในช่วงนั้น ขอให้พระองค์เอาพริกป่นใส่พระนาสิก แล้วทรงจามออกมาสักสองสามครั้ง ผู้คนที่ติดตามพระราชธิดาไป ก็จะพากันหนี พร้อมทั้งหม่อมฉันก็จะทิ้งพระราชธิดาไว้ แล้วต่อจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของพระองค์เพคะ ว่าทรงจะทำอย่างไรต่อไป เจ้าชายก็รับสั่งด้วยความดีพระทัยว่า ดีมากดีมาก ขอให้ท่านเตรียมการได้เลย เมื่อถึงวันกำหนดในราตรีกาลที่มืดสนิท เจ้าชายก็ทรงรถพร้อมด้วยบริวาร เคลื่อนขบวนไปสู่ป่าช้าผีดิบตามที่นัดหมาย ทรงซ่อนรถไว้ณประตูด้านหนึ่ง ส่วนบริวารก็พากันเข้าไปซุ่มซ่อน อยู่ในเงามืดบริเวณป่าช้า องค์เจ้าชายก็ทำตัวเป็นซากศพ นอนคลุมผ้าขาวอยู่บนเตียงในมณฑลพิธี จากนั้นไม่นาน ขบวนของพระราชธิดาก็เคลื่อนออกจากพระราชวัง มุ่งหน้าสู่ป่าช้าผีดิบ พร้อมด้วยนางแม่มด เมื่อถึงประตูป่าช้าแล้ว นางแม่มดก็ได้บอกแก่พวกที่มีหน้าที่รักษาองค์พระราชธิดาว่า ท่านทั้งหลายระวังนะ เวลาฉันวางองค์พระราชธิดาบนตั่งพิธี เจ้าอมนุษย์ที่นอนอยู่ใต้ตั่งมันจะจามขึ้น แล้วจะลุกคลานออกมาจากใต้เตียง ถ้ามันเห็นใครอยู่ตรงนั้น ก็จะจับตัวไปทันที พวกท่านจงระวังตัวไว้ให้จงดี อย่าประมาทกันทีเดียวนะ การที่นางแม่มดกล่าวเช่นนี้ ก็ประสงค์ที่จะเพิ่มพูนความกลัวให้กับทุกคน ที่ทำการรักษาดูแลพระราชธิดา เมื่อขบวนของพระราชธิดา ได้มาถึงมณฑลพิธีแล้ว นางแม่มดก็เข้าอุ้มองค์พระราชธิดา พาขึ้นไปสู่แท่นพิธี พลางกำชับปลอบเจ้าหญิงว่า พระองค์อย่าทรงสะดุ้งพระทัยไปเลยเพคะ ผู้ที่นอนอยู่นั้น ก็คือองค์เจ้าชายเพคะ แล้วนางแม่มดก็วางพระราชธิดาลงบนเตียง ขณะนั้น เจ้าชายก็ทรงดมพริกป่น จึงจามขึ้นสองสามครั้ง นางแม่มดก็เลยรีบทิ้งพระราชธิดาเสีย แล้วก็แกล้งร้องเอ็ดอึงวิ่งหนีไปก่อนใคร ทำให้บรรดาผู้ที่มีหน้าที่คุ้มกัน เห็นเช่นนั้นก็ไม่มีใครกล้ายืนอยู่ได้ ต่างก็พากันวิ่งหนี ไม่เหลือเลยแม้สักคนเดียว เจ้าชายก็เสด็จลุกขึ้นจากแท่น ทรงอุ้มพระราชธิดาขึ้นไปที่รถ แล้วก็ทรงเรียกบริวารกลับคืนสู่พระนิเวศ จากนั้นนางแม่มดก็นำความไปกราบทูลแด่พระเจ้าพรหมทัต โดยยักเยื้องเรื่องราวเสียใหม่ โดยพูดเป็นทำนองว่า ถูกเจ้าชายสอนกล แล้วก็พาพระราชธิดาหนีไป พอพระเจ้าพรหมทัตได้ฟังแล้ว ก็ทรงมีพระราชดำริว่า แต่เดิมมานั้น เราเองก็คิดจะยกลูกหญิงให้เขาอยู่แล้ว เมื่อเขาได้ไปก็ไม่ได้เสียหายอะไร พระองค์ก็เลยทรงรับพระราชภคินัยเป็นพระราชบุตรเขย และต่อมาไม่นาน ก็ทรงสละราชสมบัติให้กับพระราชบุตรเขย และทรงอภิเษกพระราชธิดาให้เป็นพระมหาเทวี เจ้าชายจึงได้ทรงครองพระราชสมบัติโดยทศพิราชธรรม จนอยู่มาวันหนึ่ง พราหมณ์ผู้ตรวจดาบได้มาเฝ้าพระองค์ โดยตำแหน่งที่ยืนนั้น พระอาทิตย์ได้ส่งแสงมาถึง ทำให้คลั่งที่ทำจมูกปลอมหลอมละลาย จมูกปลอมก็หล่นลงที่พื้น พราหมณ์ก็เลยต้องยืนก้มหน้าด้วยความละอาย เจ้าชายทรงทอดพระเนตรเห็น ก็ทรงพระสวนและรับสั่งว่า ท่านพราหมณ์ อย่าคิดนึกให้มากไปเลยนะ ธรรมดาในเรื่องของการจาม ก็อาจจะเป็นความดีแก่คนหนึ่ง และเป็นความไม่ดีแก่คนหนึ่ง ท่านพราหมณ์จามแล้วจมูกขาด แต่ฉันจามแล้วได้พระธิดาของเสด็จลุงได้ราชสมบัติ มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุของแต่ละบุคคล
ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องเล่าในคลิปนี้ ปู่ก็ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะ ให้ช่วยกันกดถูกใจ กดกระดิ่งและกดติดตามช่องกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู่ จะได้มีแรงทำคลิปต่อๆไป ให้ทุกท่านได้ฟังกัน สุดท้ายนี้ ปู่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี เจอคนที่ดี มีโชคมีลาภเข้ามามากมาย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาด้วยเทอญ